วันนี้ผมจะมา เอ้ย จะมาอยู่กับผม Augan กับ
แล้วก็อะตอม
เล่นนีโอเทนนิส EP 2อะตอมกำลังจะเข้านะครับทุกคน
แต่ยังไม่เข้า
ผมจะแข่งกับอาบุตอมไม่แต่หนึ่ง
อะช่วย อะช่วยช่วยช่วย
แต่หนึ่งหนึ่งมัน ไม่มีแล้วอะ ลารับรางวัลก่อน นี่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 มูฮ่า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 
ดูนี่
อะตอมกำลังเข้ากดเข้าเสียอะตอมมูฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่าอ้าวไอ้อะตอม
ดูตูด
มา มูฮ่าฮ่าอะตอมเลยนี่นี่อะตอมเห็นพี่ไหมพี่อยู่นี่มูฮ่าฮ่ามาเข้าอันนี้กัน นี่อะตอมจะอยู่ทีมไหนพี่จะอยู่ทีมฟ้า
มันก็อยู่ไหนเรายังไม่เห็นเอาแกเลย
นี่ อะตอมก็เข้ามาสิ
ตรงไหน มันจะอยู่ที่
มาเข้าไปเข้าไปเข้าไป ตอมอยู่ทีมไหนอะตอมอยู่ทีมนี้
ทีมแดง
เดี๋ยวตอมมาแล้วนี่ฮิฮิ นี่ฮิฮิ อุเวบู
หันหน้าไม่เป็นอ่ะ
อาวาบูเออเอยเอียหันหน้าสิหันหน้าแบบนี้
หันหน้าไม่ได้
ก็กดตีกดตรงนี้ถ้ามันมา นี่
หันหน้าไม่ได้
ฮะอะตอมก็กดนี่ดิ อ้าวอยู่ดีๆพี่ก็ได้ประตู
อ๋อหนูหันหน้า โอ้
นี่ฮิฮิ
มา
อะตอมอยู่คนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยอะตอม เดี๋ยวพี่ช่วยอะตอมเอง
ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเข้ามาตายอูแวบู นี่เปิดเข้ามาตาย
เ
สกิลดี
จจุดสี จีแด
อ่าโน มาหาบ้าน ต่อไปเปิดล่างสกิบิดี้ เฮ้ยกระโดดกระโดดก็ได้ต้องกระโดดได้ นี่ นี่ ไปไปเฮ้ยแป้งเลย เฮ้ยแป้ง เฮ้ยนี่เนี่ยมูฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่เนี่ย นี่แน่ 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 เฮ้ยตอมระเบิดเอ้ย นี่แน่ แล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ เกือบเฮ้ยเอ้ยไม่นะ เอ เอ แล้วแพ้แน่ ไม่เป็นไรแฟง เต้งเลง เฮ้ยไม่นะ อาตอมหัวร้อนตูดหมิน
ทางนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาดิ เฮ้ย ตอมอย่าเพิ่งตบจะไปตบเองนี่เนี่ยอ้าว
อ้า ตบ ตบ ตบ
เอ้าทำไมเขาได้ประตูวะ
เออ
จริงว่ะโอ้ เอ้ไม่รู้กดน่ะไม่รู้กดมันอาจจะตามกระโดดขึ้นแล้วก็ตี อ้าวตามไม่กดตีล่ะ ต้องกดให้มัน
ตี
ยังไม่ตีนี่เนี่ย นี่ฮ่าฮ่า
ตี
เอง
ตี ตี
เราจะแพ้2-0
ตี
ระวังระวัง เฮ้ย no my examen
No my examen.
ต่อไปพี่จะมาลองดวลกับอะตอม นี่มา ลองดวลกับอะตอมอะตอมแพ้ ไอตอมเข้าสิอ้าวไม่มีคนเข้าแล้วอ่ะ มีมาเข้ากับพี่สิ อ้าว ขี้แตก เร็ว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  นี่มาเข้ากับพี่
ขอทีมันนี้
นี่ มาดูกัน
อ้าว
นี่ เป้งเลง
โต
เป้ง
โต
เฮ้ยนี่เนี่ย
โต
เอาแต่ไม่กด skill แล้วมันจะเพิ่มความเร็วแล้วก็ไปตี
ตบ
นี่เฮ้ยเอาตรงมาเร็ว กดกระโดดกระโดดไป
โต
นี่เฮ้ยมา อาตอมหัวเราะอาตอมหัวเราะสะใจ
เมื่อกี้หนูไม่ได้มอง
ฮะแต่จริงว่ะเมื่อกี้ เนี่ยนี่กระโดดตบกระโดดตบกระโดดตบ อ้าว
ตบ
นี่เนี่ย นี่ มันไปแล้วมันไปแล้ว พี่จะนำแล้ว นี่ เฮ้ยตำรับเด้งวะ
เอ้ย
เฮ้ยอะตอมทำไมตอนที่มันกำลังจะไปอะตอมกด skill สิเดี๋ยวที่มันกำลังอ้อมหลัง ไม่พี่หมายถึงกด skill นะไม่ใช่กดท่าไม้ตาย กด skill ไม่ใช่ท่าไม้ตาย skill นี่ skill พี่บอกว่าให้กด skill แบบเนี้ยไอ้รีบกด skill รีบเนี่ย ความเร็ว ไอ้กด skill เนี่ยถ้ามัน หันหลังกลับไปแล้วอะ
อ๋อ
เรียบร้อย
15-1
เฮ้ยทำทันได้ไหม เฮ้ย
เออ
เชี่ยตอนเอาไปกดอันนี้
โอ้ยแกไม่บอกจะ
พี่บอกกันตามไปเร็ว กดกระติ้ง
ต้อง
เอา ตามมาตามอยู่
ใส่ตรงนีู้
เบบ เออีอาอีอาอีโออาอีอูอาอา เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง skill
เมื่อกี้หนูกดแล้ว
เฮ้ยกดให้มันตรงสิ นี่
กระโดดตบ
เฮ้ยนี่ไง
ตรง ตรง
เฮ้ยเฮ้ยกระโดด เกือบไปต้องกด skill
ตรง
มาเลย กด skill
อ้าวมันกด skill มันมี
มัน reload เหรอ
ใช่มัน reload อ่ะ
นู หมายเอกสาเมน
โอเคนะ
ไปเล่นกับคนอื่นกัน
เอ
ไปเล่นกับคนอื่นกัน พี่ขออยู่ทีมสีฟ้า
เจ สีแดงก็ได้
นี่ฮิฮิแย่งทีมทำไม
เอาก็สีแดงไม่ได้
พี่ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่า
โอเคได้แล้ว หนูกด
เย่เย่ เย่ เย่เราชนะแน่ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยไม่ เย้ เย้ เย้
ที่แตก
โนอะตอมนำนี่ เฮ้ยเฮ้ยมา
ต้อง
อะตอม รีโหลด
แต่บ้านหลัง
ไผ่ลาบข่าวแน่พี่
ไม่โล ตักติก ตักติก ต้อง
เย้ดี ชีชี ชีส เร็วเร็วเร็ว เร็วโอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่
Demon Hunter Demon Hunter
นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยไม่อย่า
ตาลาเลโลตาลาลา
มาเร็ว จีรอบฟอสเลเต้
แค่น่ะจบ ต้อง
เฮ้ยมาแล้ว
เออเออ
ทำไมเขาตีแรงจังวะ โบ
โปแต่เล่นไม่เก่ง
เราเล่นไม่ใช่โปหรอก
โปเล่นไม่
น้องเงี้ยพี่แพ้ยี่จ้า
ตอนชนะ
โน มาเอกสาเมน
S yes เด้คนนี้เก่งเก่งเลย
งั้นกินนี่แหละบ๊ายบายครับทุกคนวันนี้ผมแพ้ราบคาบเลย ชนะแค่ตามแย่ บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอาจจะปิดคลิปให้หน่อย
โอเค ปิดคลิป
บ๊ายบาย